กองพันทหารเสนารักษ์ที่ 22 เป็นหน่วยในอัตราของกองบัญชาการช่วยรบที่ 2 มีภารกิจในการให้บริการทางการแพทย์ แก่หน่วยในพื้นที่กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี กองกำลังสุรนารี ทั้งในยามปกติและในยามสงคราม
เพื่อเป็นการปฏิบัติตามนโยบายกรมแพทย์ทหารบกและแพทย์ใหญ่กองทัพภาคที่ 2 ในเรื่องการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ หน่วยได้จัดส่งกำลังพลเข้าไปช่วยราชการที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารีเป็นจำนวนทั้งสิ้น 21 นาย ซึ่งแบ่งเป็นประเภท แพทย์ เภสัชกร พยาบาล และนายสิบพยาบาล ซึ่งมีผลกระทบทำให้การดูแลสุขภาพของกำลังพลในยามปกติต้องลดลง จากสถานที่ตั้งของหน่วย โรงพยาบาลค่ายสุรนารี ซึ่งเป็นโรงพยาบาลกองทัพบก และเป็นโรงพยาบาลระดับกองทัพภาค กองพันทหารเสนารักษ์ที่ 22 กองบัญชาการช่วยรบที่ 2 และกองพันเสนารักษ์ที่ 3 มีสถานที่ตั้งใกล้เคียงกันบริเวณเดียวกันในค่ายสุรนารีและค่ายสุรธรรมพิทักษ์หน่วยต้องปรับเปลี่ยนภารกิจของหน่วยตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา ซึ่งหน่วยต้องสามารถทำได้
เมื่อปี 2554 หน่วยได้จัดชุดรักษาพยาบาล ชุดส่งกลับ สนับสนุนส่วนแยกกองบัญชาการช่วยรบที่ 2 ในการปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศ กรณีพิพาทไทยกัมพูชา บริเวณพื้นที่ปราสาทพระวิหาร การส่งกลับผู้ป่วยเจ็บ หน่วยได้ใช้รถยนต์พยาบาลขนาด1/4 ตันทำการส่งกลับผู้ป่วยเจ็บ จากที่พยาบาลกองพลมายังหน่วยรักษาพยาบาลในพื้นที่เขตหลัง ที่ผ่านมาเกิดปัญหาเนื่องจากรถยนต์พยาบาลมีสภาพเก่าล้าสมัย
เราทำได้ครับ
จากเดิมการบริการทางการแพทย์ในสนาม ชุดศัลยกรรมสนาม ใช้เต็นท์กระโจมทำเป็นห้องผ่าตัด ซึ่งเก่าและล้าสมัย หน่วยได้ริเริ่มพัฒนาดัดแปลงรถยนต์บรรทุก FTS จำนวน 3 คัน ประกอบเป็นรถศัลยกรรมเคลื่อนที่ ซึ่งมีขีดความสามารถเป็นที่รักษาพยาบาล และผ่าตัดช่วยเหลือผู้ป่วยเจ็บ ภารกิจในสนาม คือการบริการทางการแพทย์ในการรบด้วยวิธีรุก และในกรณีเกิดภัยพิบัติต่างๆ สามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วยตนเอง
เราทำได้ครับ
การเฝ้าตรวจระวังผู้บาดเจ็บจากลมร้อนในการฝึกทหารใหม่ หน่วยได้จัดนายสิบพยาบาลประจำทั้ง 3 หน่วยฝึก หน่วยขึ้นตรงกองบัญชาการช่วยรบที่ 2 และหน่วยฝึกที่ 1 กองพันทหารเสนารักษ์ที่ 12 กองบัญชาการช่วยรบที่ 2 ได้มีแนวความคิดในการเฝ้าตรวจระวังการตรวจสีปัสสาวะทหารใหม่ ภาพได้รับรางวัลจากกรมแพทย์ทหารบก
เราทำได้ค่ะ
เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2557 หน่วยได้จัดกำลังพลสมทบกองร้อยรักษาความสงบเรียบร้อยกองบัญชาการช่วยรบที่ 2 ปฏิบัติงานในจังหวัดชัยภูมิ และตั้งด่านตรวจในจังหวัดนครราชสีมา และหน่วยได้จัดชุดอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้สนับสนุนกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยประจำจังหวัดชัยภูมิ ภารกิจป้องกันและปราบปรามการตัดไม้ทำลายป่าและขอคืนผืนป่า พื้นที่อุทยานแห่งชาติตาดโตนจังหวัดชัยภูมิจนถึงปัจจุบัน ในฐานะหน่วยสายแพทย์ ได้ให้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการทำหน้าที่เป็นหมอเดินเท้า แจกจ่ายยาเพื่อพัฒนาสัมพันธ์กับประชาชนในพื้นที่ในโอกาสนี้ด้วย ได้รับคำชมเชยจากหน่วยเหนือ
เราทำได้ค่ะ
และจัดชุดปฏิบัติการ เตรียมการช่วยเหลือกรณีเกิดอุทกภัยในพื้นที่รับผิดชอบจังหวัดชัยภูมิ โดยได้ดัดแปลงรถพ่วงขนาด 1/4 ตัน จัดทำเป็นเรือดัดแปลงลำเลียงผู้ประสบอุทกภัย
เราทำได้ค่ะ
จากสภาพความขาดแคลนกำลังพล กองพันทหารเสนารักษ์ที่ 22 กองบัญชาการช่วยรบที่ 2 มีความภาคภูมิใจในการปฏิบัติภารกิจและกิจกรรมต่างๆ ตามนโยบายและการสั่งการของหน่วยเหนือ ได้สำเร็จทุกภารกิจ และมีความภาคภูมิใจในฐานะหน่วยสายแพทย์ ที่สามารถปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายได้สำเร็จเท่าเทียมกับทหารเหล่าอื่น
ครับในฐานะที่เคยเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาของกองพันเสนารักษ์ที่ 22 กองบัญชาการช่วยรบที่ 2 นะครับในก็ชื่นชมในกองพันเสนารักษ์ที่ 22 นี้นะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับจากการที่มีเหตุการณ์ที่บริเวณพระวิหารนะครับของจังหวัดศรีสะเกษนะครับกองพันนี้ก็ได้ปฏิบัติหน้าที่นะครับในตามภารกิจที่รับมอบในเรื่องของโรงพยาบาลสนามนะครับที่ให้พร้อมช่วยเหลือนะครับผู้ที่รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติการบริเวณแนวชายแดนนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับแม้ในปัจจุบันในยามปกตินี้พันเสนารักษ์ที่ 2 ก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับยังมีนวัตกรรมใหม่ๆที่ออกมาจากกองพันนี้นะครับจะเป็นรถศัลยกรรมสนามเคลื่อนที่ก็ตามที่ใช้การโมบายนะครับจากรถ FTS 3 คันมานะครับก็ทำให้ประสิทธิภาพของหน่วยมากขึ้นหรือในการฝึกทหารใหม่นะครับก็แก้ไขป้องกันเรื่องของฮีทสโตรกนะครับจะเป็นม่านน้ำก็ตามหรือจะเป็นการตรวจปัสสาวะนะครับเพื่อทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อสามารถป้องกันเหตุของฮีทสโตรกได้ทันยิ่งในห่วงนี้นะครับเรามีอุทกภัยในหลายพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับกองพันเสนารักษ์ที่ 22 ก็ยังได้มีการคิดนวัตกรรมนะครับใช้รถพ่วง 1/4 ตันเนี่ยนะครับที่แทบจะหมดอายุการใช้งานแล้วเนี่ยมาใช้ในการลำเลียงนะครับจะเป็นสิ่งของหรือคนก็ตามนะครับในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยเพราะนั้นก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับที่จะเอาของที่ แทบจะต้องจำหน่ายแล้วเนี่ยเข้ามาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการแก้ปัญหาของพ่อแม่พี่น้องในเรื่องของอุทกภัยครับนั่นก็คือความที่ผมภาคภูมิใจในหน่วยนี้นะครับที่นอกเหนือจากในสนามแล้วในยามปกติก็ยังมีนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมานะครับเพื่อ อนุรักษ์กำลังรบ
กองพันทหารเสนารักษ์ที่ 22 กองบัญชาการช่วยรบที่ 2
เราทำได้